อันนี้เป็นเผือก
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้เราอยู่ที่ savannakhet ครับ เราจะมาชิมขนมบ้าบิ่นครับ ที่ savannakhet ครับ เมืองไกสอน พมวิหานครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของขนมบ้าบิ่นครับ แม่ค้าก็กำลังทำให้เราชิมครับ ไม่ได้ชิมฟรีนะครับ ซื้อครับ ก้อนละ 5,000 หรือประมาณก้อนละ 7-8 บาทนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็อยู่ตรงแถวร้านกาแฟ
ที่ลาวเขาก็เรียกขนมบ้าบิ่นเหมือนกันใช่ไหม
ที่เป็นร้านกาแฟสโลบาร์อยู่ตรงหน้าพิพิธภัณฑ์ของแขวง savannakhet นะครับ ก็ถ้าใครอยากมาชิมก็มาได้ครับ อยู่ด้านหลังของตึกเดอะริเวอร์ครับ ร้านคาเฟ่กาแฟครับ
เอาเป็นบ้าบิ่นบ่ เอาเท่าไหร่
เอาสี่ก้อน
เอาสี่ก้อนเลยเนาะ
สองก้อนได้ไหม ผมกินไม่หมด เอาสองก้อน
เอาอย่างละก้อนเนาะ
ใช่
โดย เดี๋ยวให้กินก่อน ลองชิมก่อน เดี๋ยวไปส่งก็ได้ เอาสองก้อนเลย พิเศษนะเจ้า บ่ พิเศษ ได้ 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 เดี๋ยวเอาให้
โดย
ก็เป็นหน้าตาของขนมบ้าบิ่นครับ ที่ สปป ลาวครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันครับว่าจะอร่อยไหมครับ นี่ผมก็เป่าซะหน่อยครับ นี่ครับ ชิมหน่อย โอ้โห อร่อยมากเลยครับ นี่ ไปลองชิมกันครับ